ถุงกรองที่ใช้ไม่ได้แล้ว
อันนี้ก็จะเป็นที่ใช้งาน ไม่ไหวแล้ว
อันดับแรกเราก็จะมาเอาฝามาใช้ก่อนครับ จากนั้นก็เอาสายรัดมารัดฝาเข้ากับถุงกรองเรา เป็นแบบนี้ครับ ใส่เฉพาะด้านบนนะครับ ด้านบนจะเป็นราวแขวนแบบนี้ครับ ส่วนด้านล่างไม่ต้องใช้ฝานะครับ สวมเข้ากับตัวได้เลย เตรียมถุงกรองใส่กับฝาให้เรียบร้อย
และนำไป
วางไว้ตู้กรองทั้ง 3 ตู้ครับ ส่วนใหญ่แพล้นปูนจะมี 3 ถังไซโลนะครับ ถังไซแอดแล้วก็ถังปูน 2 ถังนี้ก็ทำการแขวนขึ้นไปนะครับ แถวแรกก่อนนะครับ ส่วนด้านล่างเราสวมกับท่อแล้วก็รัดด้วยแคม จากนั้นก็เอาสายรัดมาใส่กับถุงกรองแล้วก็ครอบไปที่ช่องของเขาครับ ทำแบบนี้ทั้ง 2 แถว แถวละ 3 ตัว ขยับจัดให้เรียบร้อยไม่ให้ยับ ทำแบบนี้จนครบทุกถุง รัดให้แน่น อันนี้เป็นตู้ของถังไซแอด เป่าทำความสะอาดให้เรียบร้อย เตรียมถุงกรองสำหรับตู้ไซแอด อันนี้ตู้กรองของถังปูนไซโล 3 ข้างบนแขวน ด้านล่างสวม เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วหน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับ ด้านข้างของตู้กรองจะมีคันโยก ใช้โยกเพื่อเขย่าถุงกรองด้านในทั้งหมด ไม่ให้มีผงปูนเกาะ ช่วยยืดอายุการใช้งานของถุงกรอง ควรเขย่าสัปดาห์ละ 1 ครั้ง